วันนี้ก็ ลงมาปิดแก็บจนได้ <laughs> เออ เอาจนได้เอากับมันแต่ก็ต้องลุ้นกันต่อครับว่า จะ ฟอร์มตัวไปต่อได้ไหมครับเดี๋ยวมาดูนัยยะสำคัญกันจุดสำคัญประเด็นสำคัญว่าเอ๊ะมีสัญญาณเตือนอะไรเข้ามาบ้างนะครับจะได้ปรับแผนปรับกลยุทธ์กันได้นะครับสวัสดีเพื่อนๆที่ ในห้องซูมนะครับทั้งจากห้อง member นะนะครับแล้วก็จากห้องหลักด้วยนะครับก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับก็ทุกคืนสามทุ่มเราจะมาพูดคุยกันแบบนี้นะครับใครมีคำถามมีข้อสงสัยเปิดไมค์พูดคุยกันได้นะครับ สวัสดีเพื่อนๆที่รับชมทาง YouTube ด้วยนะครับอาจจะเป็นย้อนหลังสำหรับวันนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับแต่เดี๋ยวจะรีบอัปเดต วิเคราะห์ให้ละกันนะครับพอดีติดขัดเรื่องการไลฟ์นิดหนึ่งนะครับวันนี้เลยอาจจะไม่ได้ขึ้นไลฟ์กันก็สำหรับใครที่มารับชมกันครั้งแรกนะครับก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับหรือหากสนใจเข้ามารับชมในห้องซูมแบบนี้นะครับทุกสามทุ่มเราเจอกันนะครับก็สามารถกดลิงก์เข้ากลุ่มกันเข้ามาได้เลยนะครับก็ไม่ได้มีเงื่อนไขหรือค่าใช้จ่ายใดๆนะครับก็สามารถกดลิงก์เข้ามาได้เลยนะครับก็ ทุกสามทุ่มจะส่งลิงก์ให้แบบนี้หรือว่าคือจริงๆตอนนี้ถ้าเกิดช่วงสามทุ่มเราจะเป็นไลฟ์กันแล้วใช่ไหมครับแต่ว่ามีบางวันอาจจะไม่สะดวกเรื่องของการไลฟ์นะครับก็ยังสามารถมารับชมในห้องซูมกันได้นะครับเผื่อบางวันผมไม่ได้ขึ้นไลฟ์แต่ก็ยังวิเคราะห์อยู่เหมือนเดิมนะครับนะก็เผื่อนะครับบางทีแอดมินติดธุระบ้างอะไรบ้างก็เลยไม่ได้ขึ้นไลฟ์นะครับ แล้วก็สำหรับใครที่สนใจเปิดบัญชีซื้อขายทองคำกับเรานะครับก็สามารถแอด ไลน์แอดกันเข้ามาได้นะครับหรือกดลิงก์เปิดบัญชีกับเรากันได้นะครับก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนครับให้กับทีมงานได้ทำคลิปทำเนื้อหาดีๆแบบนี้กันออกมานะครับ มาที่เรื่องของทองกันดีกว่าครับต้องบอกว่าเมื่อเช้านะครับที่เราพูดคุยกันเอาไว้นะครับในคลิปเช้าถ้าใครดูกันแล้วก็น่าจะพอกันพอจำกันได้นะครับสำหรับ เรื่องของการปิดแก็บแหละแล้วก็เรื่องของวันจันทร์เนี่ยอาจจะมีการสะบัดลงมาบ้างอย่างที่ผมบอกว่าจันทร์อังคารพุธนะครับ จันทร์อังคารพุธนะครับอาจจะมีการสะบัดลงมาบ้างพักบ้างนะครับต้องบอกว่าผมต้องบอกอย่างนี้ พัก ต้องนิยามของคำว่าพักหลายรูปแบบถูกไหมที่เราคุยกันว่าในเรื่องของการพักคำว่าพักมันมีหลายรูปแบบสามเหลี่ยม flat sideway down sideway up มันออกได้หลายหน้านะครับเราไม่รู้ว่ามันจะไปหน้าไหนแต่ผมให้น้ำหนักไปเรื่องของการพักในช่วงต้นสัปดาห์แล้วก็ไปลุ้นวิ่งกันช่วงปลายสัปดาห์กันอีกครั้งหนึ่ง ถ้านึกภาพไม่ออกยกตัวอย่างในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับนะก็ช่วงต้นสัปดาห์ครับถ้าสังเกตดูให้ดีครับนะก็จะมีการพักฐานอยู่บ้างแต่ว่าจะพักในลักษณะนี้พักเป็นลักษณะของแฟลตยกตัวขึ้นมาเป็น sideway up ขึ้นมานะครับแล้วก็ช่วงวันสุดท้ายเนี่ยวันศุกร์ก็ปรับตัวบวกกันขึ้นมาต่อเนื่องนะครับซึ่งผมก็ยังมองว่ายังให้น้ำหนักในการพักต้นสัปดาห์ครับแล้วก็ไปวิ่งกันช่วงปลายสัปดาห์ นะพักต้นนะครับแล้วก็ไปวิ่งปลาย นะครับยังให้น้ำหนักภาพนั้นอยู่แต่ประเด็นมันก็มีอยู่ว่าอ่ะถ้า มันมีกรณีไหนบ้างที่ มันจะไม่เป็นไปตามที่ผมคาดละคือพักต้น แล้ววิ่งปลายมีกรณีไหนบ้างนะครับต้องมาดูที่รับสำคัญครับก็คือในส่วนของ ตรงนี้ต้องขอเรียกว่า ดี ห้า ไปก่อนแล้วกันอาจจะดีเยอะหน่อยนะครับช่วงนี้ดีเยอะหน่อยแต่ว่าเดี๋ยวจะอัปเดตเป็นวีคให้ในช่วงสัปดาห์หน้าแล้วกันขอดูทรงขอดูเทรนด์ดูกรอบราคาให้ชัดเจนกันก่อนนะครับก็ต้องบอกว่านัยยะสำคัญตอนนี้คือ ดี ห้า นะครับที่เราติดตามเล่นกันอยู่นะเดี๋ยวในภาพของ Day เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันครับเราไปสรุปภาพของ ภาพเดือนกันก่อนสักนิดหนึ่งนะครับสิ่งที่เราติดตามแล้วก็เราคอยดูกันอยู่นะครับเดี๋ยวเอ๊ะเทรนนี้มันมาจากไหนสักครู่นะครับ อ๋อผมวางไว้ให้นั่นเอง สักครู่สักครู่สักครู่ delete มันออกไปครับ อ่ะโอเคมันลกหูลกตานะครับ มาที่ภาพของเดือนสรุปภาพเดือนนะครับต้องบอกว่าภาพของทั้งเดือนผมยังให้น้ำหนักไปในทิศทางของการปิดบวกอยู่นะครับแล้วก็ตอนนี้กำลังลุ้นในการยืน เอ็ม เอ็น สาม กันด้วยนะครับซึ่งต้องบอกว่าถ้าจบเดือนแล้วยังยืนต่อกันต่อเนื่องแบบนี้ต้องบอกว่า มีโอกาสไหลยาวสัก ต้องมีสัปดาห์ที่สามสัปดาห์ที่สี่ไอ้ขออภัยครับเดือนที่สามเดือนที่สี่อาจจะบวกกันต่อเนื่องได้อันนี้ต้องคอยติดตามต่อนะครับเพราะว่าในช่วงที่เพิ่งเบรกแบบนี้เนี่ยแล้วถ้ายืนได้นะครับ volume มักจะไหล เบรกแล้วยืนได้มักจะไหลครับอาจจะมีการวิ่งบวกหลายเดือนติดต่อกันก็ได้นะครับอันนี้เป็นภาพบวกภาพเดือนที่เราติดตามกันอยู่สวัสดีเพื่อนใหม่ที่เข้ามาในห้องซูมด้วยนะครับเข้ามาแล้วขออนุญาตปิดกล้องนะครับเพราะว่ามันจะแจ้งเตือนมาที่ผมนะนะครับอันนี้เป็นภาพเดือนนะครับในยะไหนคือต้องบอกว่าถ้าเกิดภาพย่อยภาพเล็กมีการพักเช่นภาพ day มีการพักก็อาจจะส่งผลต่อภาพเดือนได้ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปติดตามกันครับในแต่ละต้านแต่ละรับที่มีนัยยะสำคัญนะครับ มาที่ภาพของสัปดาห์ครับต้องบอกว่าสัปดาห์ทั้งสัปดาห์เนี่ยผมให้น้ำหนักนะครับว่าในสัปดาห์นี้จะปิดบวกกันต่อเนื่อง ต้องบอกว่ายังให้น้ำหนักปิดบวกต่อเนื่องแต่อย่างที่บอกครับว่าสัปดาห์นี้เนี่ยผมให้จันทร์อังคารพุธ เป็นช่วงพักครับ นะแล้วก็พฤหัสและศุกร์เนี่ยคิดว่าจะเป็นช่วงวิ่งกันต่อตามเทรนด์ก็คือปรับตัวขึ้นนั่นแหละนะครับอันนี้ยังให้น้ำหนักใช้กลยุทธ์ไปทางนี้อยู่นะครับแต่ยังไงซะก็ตามวันนี้ก็ยังไม่จบถูกไหมวันนี้เพิ่งจะสามทุ่มถ้าอันเนี้ยมันเป็น pattern สองที่เราคุยกันในช่วงสุดสัปดาห์ใครยังไม่ได้ดูวิเคราะห์สุดสัปดาห์ก็ไปดูแล้วกันหรือเมื่อเช้าก็ได้ครับเมื่อเช้าเราได้คุย pattern เอาไว้ด้วยบ้างเหมือนกัน ถ้าในวันนี้วันจันทร์ปิดมาลบนะครับปิดมาลบยืนแดนลบนะครับ ในสัปดาห์ถ้าลบมาจะจะมาให้ weight น้ำหนักมาทาง pattern สองแต่ถ้าวันนี้เนี่ยต้องบอกว่าวันนี้ก็แค่สามทุ่มเนี่ยแล้ววันนี้วันจันทร์เนี่ย ขึ้นมาในลักษณะของ doji แล้วโดนซื้อกลับมาเยอะๆเนี่ย คือมา ปิดวันแถวแถวราคาเปิดเป็นลักษณะ doji ก็ได้นะครับ เป็นลักษณะ doji ก็ได้ในวันนี้นะครับในวันนี้เนี่ย ต้องบอกว่าในวันนี้ถ้าซื้อกลับมาได้ต้องบอกว่าเป็นแรงซื้อช่วงปลายตลาดอาจจะส่งผลต่อวันอังคารให้บวกต่อ ถ้า มาตรงนี้ วันนี้ถ้า doji หรือปิดบวก doji หรือปิดบวกนะครับคือซื้อกลับมาจนที่ราคาเปิดเลยเนี่ยผมจะ weight น้ำหนักมาทาง pattern สาม pattern สามคือบวกต่อเนื่องห้าวัน อาจจะมีสักวันหนึ่งที่เป็น sideway ให้บ้างได้นะครับอาจจะมา sideway วันเปิด sideway มาวันจันทร์เลยก็ได้ก็คือเป็น doji ตัวนี้นะครับหรือวันนี้ทะยานขึ้นไปปิดบวกเลยแล้วไป sideway วันพฤหัสได้ไหมก็ได้เช่นกันนะครับอันนี้มันก็ต้องไปรอตาม pattern กันอีกครั้งหนึ่งว่ากรอบราคาอยู่ตรงไหนอะไรยังไงกันบ้างเอาเป็นว่าวันนี้เดี๋ยวเราเรารอดูการปิดของ วันจันทร์นะครับแต่ในภาพรวมทั้งสัปดาห์ต้องบอกว่าผมยังให้ภาพที่ยัง weight น้ำหนักไปทางที่มีโอกาสปิดบวกอยู่ในทั้งสัปดาห์ที่เราคุยกันมาตั้งแต่สุดสัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วนะครับ กลับมาที่ภาพ day ครับ เมื่อเช้าเราติดตามการเปิด gap อยู่แล้วก็ ต้องบอกว่า แนวรับที่เราพูดคุยกันก็คือ ดี ห้า เราคุยกันเอาไว้ว่าให้ระวังการปิด gap ถูกไหมครับระวังการปิด gap และแนวรับสำคัญก็คือ ดี ห้า เพราะฉะนั้นหากลงมาปิด gap แล้วราคาไม่ได้หลุดต่ำลงมากว่า ดี ห้า หรือมีสัญญาณใดๆเข้ามาเห็นแรงซื้อหรืออะไรเข้ามาผมมองว่า ดี ห้า เป็นจุดเข้าเก็บของนั่นแหละครับ นะเพราะฉะนั้นก็อันนี้ลองพิจารณากันดูปิด gap เป็นที่เรียบร้อยแต่ยังไม่รู้ว่าวันนี้จะปิดยังไงวันนี้เนี่ยผมต้องบอกว่าถ้ามีแรงซื้อกลับมานะครับ ใกล้ๆกับราคาเปิดมากๆอันนี้ผมผมมองภาพบวกนะ นะครับแม้จะเป็น doji doji โดยปกติคือสัญญาณกลับตัวถูกไหมครับโอกาสของวันพรุ่งนี้มีโอกาสลงได้ แต่ มันวิ่งเช้าแล้วเย็นช่วงสักครู่ช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยถูกทุบมาช่วงสักสองสามชั่วโมงก่อนหน้านี้ถูกทุบลงมาแล้วถูกซื้อกลับถ้าซื้อกลับแรงๆเนี่ยผมต้องบอกว่ามีแรงช้อนมีแรงรับเพราะนั้นมีโอกาสที่วันอังคารจะบวกต่อ นะอันนี้คือสิ่งที่ติดตามอยู่นะครับยังไงซะอย่างที่ผมบอกแหละวันจันทร์วันนี้รอดูการ ปิดก่อนว่าจะปิดทรงไหน จะ ยันราคาขึ้นมาสูงได้ไหมหรือจะปิดกันแถวนี้ถ้าปิดแถวนี้ต้องบอกว่าจะมาเข้า pattern สองซะมากกว่านะครับคืออาจจะกินเวลาสักหน่อยหนึ่งในการพักฐานแถวนี้แล้วไปรอลุ้นกันปลายเดือนต่อ ขออภัยครับปลายสัปดาห์นะครับลักษณะก็จะมาคล้ายๆกันแบบนี้แหละครับ sideway ติดออกข้างแล้วกระชากขึ้น อ่ะอันนี้คือ pattern สอง นะครับเดี๋ยววันนี้นัยยะสำคัญก็คือการปิดวันจันทร์นี่แหละเปิดมาด้วย แบบไหนเปิดแท่งมาแบบไหนเปิดวันจันทร์มาแบบไหน ก็คือการปิดแท่งของวันจันทร์มาใน pattern ทรงไหนเดี๋ยวเราจะได้ติดตามกันต่อนะครับตอนนี้นัยยะสำคัญก็คืออย่างที่บอกว่าถ้าราคายังแข็งแรงอยู่ยัง strong อยู่ยังมีโอกาสไปได้อยู่ต้องบอกว่าอย่าปรับตัวต่ำกว่า ดี ห้า ครับ ถ้าลงมาต่ำ D ต่ำกว่า ดี ห้า ถึงกับเลวร้ายขนาดไหนต้องบอกว่า ไม่ได้เลวร้าย ยังอยู่ในเทรนขาขึ้นแต่อาจจะมีการพักลึกครับอาจจะลงมาพักลึกถึงบริเวณ ดี สี่ นะครับซึ่งต้องบอกว่า ดี สี่ เนี่ยมีนัยยะสำคัญอยู่ค่อนข้างมากนะครับคือด้วยภาพถ้าเกิดจะเสียทรงการขึ้นจริงๆคือการต่ำกว่า ดี สี่ แต่ถ้าใน wave นี้นะครับต้องบอกว่าใน wave นี้ในขานี้เนี่ยที่ยกตัวขึ้นมาเนี่ยถ้าจะไปต่อได้ต้องไม่ต่ำกว่า ดี ห้า เพราะถ้าลงมาต่ำกว่า ดี ห้า จะเป็นการพัก wave ทันที นะครับจะเป็นการพัก wave ทันทีซึ่งก็ต้องมาลุ้นตรงนี้และชุดนี้พักไปแล้วหนึ่ง wave ชุดนี้มาอีกหนึ่ง wave นะครับเพราะฉะนั้นอาจจะเป็นการพักลึกนั่นหมายถึงว่ามันมีความอ่อนแรงเกิดขึ้นได้ นะครับแต่ต้องบอกว่าพี่ใหญ่ระดับวีค และเดือนก็ยังไม่ได้ถึงขนาดเป็นทรงของการอ่อนแรงนะเพราะฉะนั้นอาจจะเป็นการพักในระยะสัก หนึ่งถึงสาม เดือนครับ ที่เราพูดคุยกันเมื่อเช้า ได้ นะครับแต่ถ้าเกิดใครที่แบบเอ้ยอยากไล่ราคาราคาวิ่งดันยาวๆสวยๆวิ่งไล่ไกลๆเนี่ยต้องบอกว่าห้ามต่ำกว่า ดี ห้า นะครับ ถ้างั้นอาจจะต้องใช้เวลาในการขึ้น สักสองเดือนสามเดือนประมาณนั้นหรืออาจจะสักเดือนครึ่งต้องบอกว่ากรอบเนี่ยหนึ่งถึงสามเดือนนะครับในเรื่องของ market cycle นะครับในรูปแบบของทฤษฎีดาวนะครับ ใครสงสัยทฤษฎีดาว <laughs> ลองไปอ่านดูจากในเว็บของเราก็ได้ครับหรือใน ในคลิปสอนแล้วกันนะครับมีเรื่องทฤษฎีดาวอยู่นะครับ ก็นั่นแหละครับมีเรื่องของทฤษฎีดาวแหละที่ผมมองว่าถ้าจบ wave นี้คลื่นนี้เนี่ยอาจจะกินเวลาอยู่บ้าง นะครับอาจจะกินเวลาอยู่บ้างนะครับแต่ว่า ต้องบอกว่า direction เพิ่งเข้าเพิ่งจะ break ออกมา ตอนนี้ถ้ามองใน loop นี้ทั้ง loop ช่วงนี้ยังเป็น direction อยู่ direction เข้าเดือนต้องบอกว่าหนึ่ง cycle ของเดือนจะกินเวลาหนึ่งนะครับ หนึ่งถึงสามเดือนซึ่งจบหรือยังยัง เพราะฉะนั้นถ้าชุดนี้ไม่ต่ำกว่า ดี ห้า ต้องบอกว่ามันก็ยังมีโอกาสที่จะไปต่อตามทฤษฎีของ Market Cycle ถูกไหมครับว่ายังมีโมเมนตัมที่ยังมีแรงได้แหละมันสามารถวิ่งแบบ เต็มที่วิ่งแบบยาวๆเนี่ยสามเดือนมันทำได้ครับ นั่นคือตามทฤษฎีนะแต่ตัวสังเกตว่าทฤษฎีนี้จะจบหรือยังหรือไม่จบเนี่ยต้องบอกว่าตอนนี้เมนคือ ดี ห้า นะอันนี้เป็นภาพที่ต้องบอกว่า ถ้าคนไล่เทรนด์ ไล่ราคา ยังทำได้ไหมยังสู้ได้ไหมกลัวสูงไหมไหม ต้องบอกว่าอาจจะต้องไปใช้ใน time frame ระดับสี่ชั่วโมงเนี่ยแหละก็คือจับใน wave นี้ขานี้ ช่วยดู นะครับก็อันนั้นก็เดี๋ยวใครลงไปลึกกว่านั้นต่ำกว่าหนึ่งชั่วโมงไปเนี่ยอาจจะต้องใช้ประสบการณ์ส่วนตัวสักนิดหนึ่งนะครับแต่เดี๋ยวจะพยายาม วิเคราะห์ให้ถึงในภาพของชั่วโมงแล้วกันนะครับต้องบอกอย่างนี้นะเพราะฉะนั้นเอาเป็นว่าภาพรวมของ day นะครับยังให้น้ำหนักถ้าในวันนี้เนี่ย ถ้าในวันนี้ต้องบอกว่าพูดยากครับจริงๆเป็นวันที่เรารอการปิดอยู่ เสียเป็นหลัก น้ำหนักเนี่ยคือเรารอดูการเปิดมาว่าเปิดวันจันทร์เนี่ยปิดมาแบบไหนปิดมา pattern สองหรือปิดมาแล้วส่งไป pattern สาม แต่ดูจากทรงแล้วน่าจะน่าจะลุ้นสองเนี่ยแหละนะครับแต่อะไรก็เกิดขึ้นได้นะตอนนี้ยังสามทุ่มอยู่นะครับอาจจะกระชากขึ้นมาปิดเป็น doji ได้ไหมก็มีโอกาสถูกไหมแต่ว่ายังไงซะก็ตามครับอันนั้นมันคือคือจินตนาการแหละเอาว่าเดี๋ยวรอจบแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้รอบเช้าเรามาแกะในแท่ง day กันอีกครั้งหนึ่งว่า day ปิดมาแล้วจะไปตรงไหนน้ำหนัก weight ไปทางไหนมากกว่านะครับ มาที่ในภาพของสี่ชั่วโมงครับ ต้องบอกว่าสี่ชั่วโมงเนี่ยมันมีรับสำคัญที่เราคุยอยู่ก็คือ ดี ห้า นะครับแล้วก็มีการทับซ้อนของเทรนอยู่ก็คือ เอ็ม เอ็น สาม นั่นแหละที่เราติดตามเพราะฉะนั้น ถ้าราคามาใน pattern สองนะครับสมมุตินะถ้าราคามาใน pattern สองคือวันนี้ปิดต่ำปิดแถวแถว gap ก่อนที่จะกระโดด gap ขึ้นไปเนี่ย ต้องมาลุ้นครับว่าจะมีการย่ำฐานไหมมีการยกฐานไหมลักษณะแบบนี้ ถ้าเจอภาพแบบนี้ต้องบอกว่า ก็เป็นจุดที่ต้องบอกว่า ก็ควรพิจารณาครับในการ follow trend นะครับต้องพิจารณาในการ follow trend แนวรับอย่างที่บอกแหละ ถ้าในส่วนของ ดี ห้า ตอนนี้นะครับหรือ เอ็ม เอ็น สาม ตอนนี้ผมต้องบอกว่าผมขอรวบราคาแล้วกันครับมองน้ำหนักหลักๆแถวๆหนึ่งเก้าห้าศูนย์ครับ ถ้ายังยืนอยู่ ผมยังให้น้ำหนักขึ้นมากกว่าครับ ที่เหลือคือกลยุทธ์แหละครับว่าใครจะได้ราคาเท่าไหร่ ถูกไหมแต่น้ำหนักผมยังให้ตรงนี้อยู่นะครับเป้าหมายมองที่ไหนผมก็ต้องบอกว่าเป้าแรกเราก็คือ สองพัน นั่นแหละครับถูกไหมเป้าแรกเราคือ สองพัน เป้าต่อไปก็คือ สองพันสองร้อย นะครับก็เดี๋ยวก็ต้องลุ้นเป้าแรกว่าตัวนี้ถ้ายืนได้มีโอกาสปรับตัวบวกกันต่อครับสำหรับในภาพของสี่ชั่วโมงนะคือ ผมขอดูวันนี้ก่อนวันนี้คือยังไม่รู้นะครับต้องบอกว่ายังไม่รู้มันยังไม่ปิดเนี่ยไอ้แท่งนี้ปิดมาแบบนี้เนี่ยสมมุตินะ สมมุติราคาขึ้นมาปิดสักหนึ่งเก้า เจ็ดห้าแล้วกัน ถ้าขึ้นมาปิดสักหนึ่งเก้าเจ็ดห้าแถวเนี้ย ต้องบอกว่าระวังคืนนี้ให้ดีนะครับอาจจะกระชากบวกได้นะ เพราะราคาทิ้งไส้ทิ้งหางมาแบบนี้เนี่ย ต้องบอกว่าปลายปลายวันก็น่ามีวอลลุ่มอะไรบางอย่างอยู่เหมือนกันแหละถ้าถูกทุบลงมาแล้วถูกซื้อกลับแบบนี้ นะครับเพราะนั้นเดี๋ยวต้องระวังครับยิ่งตลาดช่วงนี้ผันผวนอยู่ด้วยยังมีโอกาสบวกอยู่และต้องบอกว่าเทรนด์ ความแข็งแรง ยังมีอยู่ นะครับยังไม่เจอสัญญาณการอ่อนตัวหรืออ่อนแรงจากภาพของ pattern เลย นะครับนะเพราะนั้นให้ระวังการถูกซื้อกลับให้ดีนะครับขา short อย่าเพิ่งรีบ overtrade มากนะรู้แหละว่าอยาก short ก็เข้าใจครับแต่ อย่าไปฝืนช่วงที่น้ำเชี่ยวเลยครับนะเรือจะพังนะครับนะอันนี้ฝากเอาไว้นะเพราะนั้น ต้องบอกว่าช่วงนี้จะยังไม่เห็น pattern ที่แบบ อาจจะไม่ค่อยมี pattern แบบนี้ให้เห็นนะครับต้องหาจังหวะย่อแล้วไล่เพราะว่าต้องบอกว่า volume เข้าพอสมควรแล้วครับแล้วก็ราคาอย่างที่ผมบอกแหละ direction เข้าพี่ใหญ่ ภาพเล็กๆเนี่ยแทบไม่ต้องคุยนะครับจะหาสัญญาณไม่ค่อยเจอนะครับ มาที่ภาพของชั่วโมงกันสักนิดหนึ่งนะครับ ภาพของชั่วโมงเนี่ยต้องบอกว่าจะเห็นการมาปิด gap เนี่ยเมื่อสักครู่ก่อนหน้านี้นะครับได้ชัดเจนมากขึ้นแหละก็ราคาหลังจากที่ถูกปิด gap ครับก็ถูกซื้อกลับซึ่งการถูกซื้อกลับแบบนี้ถ้ามองด้วยภาพของชั่วโมงนะครับ แท่งปัจจุบันเนี่ย ควรปิดบวกต่อ นะครับควรปิดบวกต่อแต่ถ้าแท่งปัจจุบันนี้นะครับ ไม่ต้องถึงกับปิดบวกเอาแค่หางยาวประกบคู่มาเลย แทงเข็มแทงแนวรับแทงสัญญาณขึ้นมาคู่เลย ระวังชั่วโมง สี่ทุ่มถึงห้าทุ่มสักนิดหนึ่งเพราะว่าช่วงชั่วโมงสี่ทุ่มถึงห้าทุ่มเนี่ย ในตอนห้าทุ่มมันจะปิดแท่งสี่ชั่วโมงด้วยพอดีซึ่งถ้าเป็นเข็มคู่แบบนี้ โอกาสที่แท่งตอน สี่ทุ่ม จะปิดบวกต่อเนี่ย สูง นะครับซึ่งอาจจะมาตรงนี้ก็ได้ ถ้าทรงนี้มา อย่าลืมนะครับว่าถ้าวันนี้ที่ day ในภาพ day ที่เราคุยกันวันนี้แค่ day ปิดลักษณะ doji หรือปิดใกล้ๆกับราคาเปิด หรือปิดบวกเนี่ยต้องบอกว่าราคาจะไปเข้า pattern สามนะครับ ซึ่งถ้า pattern สามมา บวกยาวนะครับลุ้นบวกยาวห้าวันเลยครับ นะวันนี้อาจจะ doji ได้อะวันนี้อาจจะ doji เข้า แต่ต้องบอกว่าวันอังคารพุธพฤหัสและศุกร์และวันบวกยาว นะครับนะอันนี้คือสิ่งที่เราติดตามกันอยู่แต่เอาละทั้งนี้ทั้งนั้นอย่างที่ผมบอกครับ ดี ห้า ห้ามหลุดนะ แค่นั้นครับสิ่งที่เรารอและติดตามตอนนี้ ดี ห้า ห้ามหลุดสำหรับคนที่มอง pattern มองเทรนด์นะครับมองในรูปแบบของราคาอาจจะมองตามนี้ นะเพราะนั้น ดี ห้า หรือราคาสรุปตัวเลขกลมๆหนึ่งเก้า ห้าศูนย์ ห้ามลงมาต่ำกว่านี้เลย ลงได้สะบัดหางได้เล็กน้อยได้ไหมได้ แต่ต้องปิดยืนเหนือหนึ่งเก้าห้าศูนย์เสมอ นะครับเพื่อที่จะส่งภาพรวม เป็นไปในทิศทางบวกอยู่ นะ อันนี้จะเป็นภาพมุมมองอัปเดตกลยุทธ์อัปเดตแผนสำหรับในส่วนของชั่วโมงนะขออภัยครับในส่วนของคืนนี้นะครับในราคาทองคำสำหรับคนที่อาจจะแบบเฮ้ยปรับแผนรายวันเก็บรายวันนะครับผมวางกลยุทธ์ไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เพื่อนในห้องมีคำถามเพิ่มเติมไหมครับมีประเด็นไหนที่ผมตกหล่นไปไหมครับสอบถามได้นะครับ ผมให้เวลาสิบวิครับ ไม่ส่งเสียงไม่อิไม่อะก็ผมจะหนีแล้วนะ สวัสดีเพื่อนที่เข้ามากันด้วยนะครับเข้ามาแล้วขออนุญาตปิดไมค์เปิดปิดกล้องสักนิดหนึ่งนะครับแต่เปิดถ้าเปิดไมค์ก็คือพูดคุยกันได้ครับแต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้คุย ปิด ปิดไมค์ไปเลย นะครับเสียงมันจะแทรกนะครับอ่ะโอเคถ้าไม่ได้มีคำถามเพิ่มเติมนะครับผมก็คงฝากไว้เท่านี้ สำหรับในส่วนของทองคำ ค่ำวันที่ เจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำหรับเพื่อนๆที่รับชมกันอยู่ทาง YouTube นะครับหากสนใจที่จะเข้ามาร่วม รับชมผ่านซูมนะครับก็สามารถกดลิงก์เข้ากลุ่มกันเข้ามาได้เลยนะครับไม่ได้มีเงื่อนไขหรือค่าใช้จ่ายใดๆนะครับแล้วก็หากรับชมช่องของเรามานานแล้วหรือเพิ่งมารับชมกันก็อย่าลืมครับกดติดตามกด Subscribe กดแจ้งเตือนให้เราด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆครับให้กับทีมงานได้ทำคลิปทำเนื้อหาดีๆแบบนี้กันออกมานะครับหรือใครที่สนใจเปิดบัญชีซื้อขายทองคำกับเรานะครับก็สามารถแอดไลน์หาเจ้าหน้าที่กันได้สำหรับวันนี้ค่ำนี้ก็คงจะต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับรอบเช้า วันจันทร์แท่งปิดแบบไหนเดี๋ยวพรุ่งนี้รอบเช้าเรามาอัปเดตกันอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็รอบค่ำสามทุ่มเราเจอกันบนไลฟ์เหมือนเดิมนะครับขอบคุณครับ